มาค่ะอาจารย์แมะแม่นเวอร์มาแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภนะ ก็รอบนี้ดูเป็นราศีให้นะ เพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าอาจารย์ทำไมไม่ดูเป็นแบบราศีบ้างอ่ะดูบ้างก็ได้ค่ะ ไม่ไม่ไม่ติดอะไรเนาะเออ เอฟ ซี ขอมาเราก็ต้องเอาใจสักหน่อยนะคะ วันนี้ไพ่ที่จะใช้ของ ชาว เอ่อราศีพฤษภก็คือไพ่ภพภูมินะคะนะ อ่ะมาดูกันว่าเดือนตุลาเนี่ยนะเดือนตุลาเนี่ย ชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรกันบ้าง จริงๆเราดูเป็นราศีก่อนแล้วก็ช่วงครึ่งเดือนหลังก็ดูเป็นวันก็ได้เนาะใครเห็นด้วยกดหนึ่งนะ อย่าลืมนะใครเห็นด้วยกดหนึ่งให้หน่อยนะคะ อ่าเหมือนเดิมนะเดี๋ยวอาจารย์จะดูไพ่ห้าใบนะการงานการเงินความรักอุปสรรคเสริมดวงนะคะ โอ้โหไพ่ใบแรกก็ดีเลยอ่ะชาวราศีพฤษภดีใจอ่ะ อ่าชาวราศีพฤษภนะถามว่ามันจะมีงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวด้วยเนี่ย ถือว่าการงานเนี่ยค่อนข้างเดินหน้าได้ดีและคุณมีโอกาสได้เป็นหนึ่งนะ หมายถึงว่าเป็นที่จับตามองเป็นหนึ่งในที่นี้แบบความสามารถด้วยนะคะเพราะไพ่ที่เกี่ยวกับ เอ่อการงานขึ้นมาดีๆอ่ะ นะ ถือว่าคุณค่อนข้างเป็นหนึ่งในตองอูเรื่องการงานนะตอนนี้ยิ่งถ้ามีเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่ามีการทำงานร่วมกับ บุคคลที่อายุน้อยกว่าเนี่ยถือว่าดีเลยค่ะนะคะ การเงินเนี่ยก็โอเคนะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์และคุณมีโอกาสได้รายได้มากกว่าหนึ่งทางด้วยนะชาวราศีพฤษภดีใจด้วยนะคะดีใจกับตัวเองด้วยค่ะเพราะตัวเองก็ชาวราศีพฤษภเนาะอ่ะ ทีเนี้ยถามว่าการเงินเนี่ยค่อนข้างโอเคนะแต่ว่าอย่าลืมนะคะเวลาที่อาจารย์บอกว่าไม่ว่าวันเกิดวันไหนราศีวันไหนเนี่ย อาจารย์จะย้ำทุกครั้งเลยว่าอย่าลืมนะการรัดเข็มขัดให้กับตัวเองนะนี้สำคัญนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เราไม่รัดเข็มขัดเนี่ยสังเกตไหม คือว่าง่ายอ่ะถ้าช่วงไหนเราแบบรัดเข็มขัดระวังมากเราจะไม่ค่อยยอมแบบควักเงินง่ายๆนะแต่ช่วงไหนเออไม่เป็นไรเราไม่กี่ตังค์ใจไปอาทิตย์นี้เดี๋ยวมันจะมาเหมือนกับเป็นแรงกดแรงดึงดูดอะเนาะเออทีนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ย ความรักเนี่ยอาจจะต้องไปขอนะไปบวงสรวงขอกระเทพเทวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแต่บางคนบอกว่าไม่เป็นไรอาจารย์ทุกวันนี้อยู่คนเดียวก็โอเคแล้วแล้วแต่เลยค่ะอาจารย์มองว่าบางคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะบางคนบอกว่าโอ้คู่หนูลงตัวแล้วลงตัวแล้วก็ดีค่ะก็ทำบุญร่วมกันต่อไปเรื่อยๆนะคะส่วนใครที่ยังโสดอยู่เนี่ยมีโอกาสได้เจอนะถ้าเกิดยิ่งคุณน่ะมีการ แบบว่าไปขอเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะเทพผู้หญิงนะคะ โดยเฉพาะเทพผู้หญิงเนี่ยนะ ขอด้วยพวงมาลัยเจ็ดสีหรือผ้าเจ็ดสีอะไรเงี้ย คือว่าง่ายมีการบนบานศาลกล่าวเจรจากันนิดนึงเนาะอะไรเงี้ย อันนี้แล้วแต่ความเชื่อบุคคลเลยนะ ไม่บังคับกันค่ะนะคะ นะ อาจจะได้เจอใครที่คุณถูกใจก็ได้ ทีเนี้ยอุปสรรคนะ ช่วงนี้นะ ใคร ใครนะ ที่เคยบนบานศาลกล่าวไว้ หรือไม่ได้ทำบุญทำทานให้กับบรรพบุรุษนานแล้วนะคะ หรือรู้สึกว่าช่วงนี้มีอะไรติดขัดนะ ให้รีบไปทำบุญให้กับคนที่ มีความเกี่ยวข้องกับเรา ไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษหรือเพื่อนญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้วนะ ทีนี้มาดูกันว่าเสริมดวง เราชาวพฤษภต้องทำไงก็คือไปไหว้แม่พระธรณีนะคะ ไหว้แม่พระธรณีค่ะนะคะ คือขอขอโชคขอลาภขอให้สิ่งที่ดีๆเข้ามาขอให้ให้เราเดินทางไปไหนปลอดภัยนะคะ ขอบารมีแม่พระธรณีเนี่ยเปิดโชคชะตาเปิดความดีงามให้กับเราเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ชาวราศีพฤษภนะ นี่เป็น quarter สุดท้ายของปีแล้วนะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ และที่สำคัญนะ อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้กำลังใจช่องอาจารย์กันหน่อยนะ ใครคอมเมนต์ขอให้รวย ขอให้ปัง